สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกันกับคุณครูรุ่งไพลินมาลิทองนะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับของรอบตัว วันนี้คุณครูจะมาสอนในหมวดของผลไม้ต่างๆค่ะ หรือเราพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า fruit fruits อ่าอย่าลืมเติม s ด้วยนะคะนักเรียนเพราะว่าผลไม้มีหลายชนิดเลย วันนี้ที่คุณครูจะนำมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ ผลไม้ชนิดแรกนั้นก็คือ orange orange ส้ม เดี๋ยวนักเรียนสะกดคำว่าส้มพร้อมคุณครูนะคะ O R A N G E orange ส้ม อีกรอบนะคะนักเรียน O R A N G E orange ส้ม Mango มะม่วง Mango มะม่วง สะกด mango พร้อมๆคุณครูกันเลยดีกว่าค่ะ M A N G O mango มะม่วง Pineapple pineapple สับปะรด P I N E A P P L E apple pineapple สับปะรด D U R I A N D U R I A N durian ทุเรียน Banana กล้วย B A N A N A banana กล้วย ค่ะจบไปแล้วนะคะกับคำศัพท์ในหมวดของ Fruits word คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ วันนี้คุณครูมาสอน ห้า ชนิดก่อนนะคะนักเรียน ให้นักเรียนไปฝึกอ่านตามท่องตามและสะกดตาม พร้อมด้วยกับเขียนลงไปในสมุดนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างและแต่ละคำแปลว่าอะไร จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปเหมือนเดิมเลยค่ะ การเรียนออนไลน์ ถ่ายรูปส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ